นั่นใครอ่ะ น่ากลัวมาก ผู้ชายใส่วิกคนนั้น ผู้ชายใส่วิกคนนั้นน่ะ
อะไรอ่ะ มอบตัวเดี๋ยวนี้เลยนะ
เห็นด้วยเหรอ มอบตัวค่ะ มอบตัวอะไรอ่ะ
มอบตัวเพลงใหม่ RedSpin ยังไงล่ะ ไปกันพวกเรา
รับผิดหมดเลยอะขอมอบตัวฉันขอมอบตัว เรื่องที่ทำให้เธอหวั่นไหว แค่อยากให้เธอน่ะเสียอาการแล้วนี่เป็นไง เธอได้รู้สึกบ้างไหม มอบตัวแล้วขออภัยมอบใจนี้ให้เธอ
ไป
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ ฮัลโหลคุณตำรวจเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะมอบจับเลยค่ะ จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ จับเลยค่ะ
แล้วเปิดออกมาเป็น
มอบตัว
มอบตัวแล้วค่ะ RedSpin ค่ะ อ้าว อันนี้คนร้ายตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย มอบตัวเพลงใหม่น้องๆ RedSpin นะคะ
ฝากด้วยนะคะ